เฮ้ยตุน
เฮ้ย
เป็นไงบ้างเนี่ย
ก็ดีว่ะ เออ มึงคิดถึงเพื่อนเนาะ
เออ อยู่มหาลัยแม่งคิดถึงเพื่อนมปลายว่ะ
เฮ้ยเนี่ย ผลสอบโควต้าออกแล้วเนี่ย ติดที่ไหนกันบ้างวะ
ติดอกมชอ่ะ
มึงอ่ะ
กูติดไม่เทคมช
บอย
กูติดสอบตรงแคมป์ว่ะ เรียนแต่พฤศจิกาแล้ว
เย็ด
แล้วตุ่นอ่ะ
ติดสัตวแพทย์มชว่ะ
เฮ้ยถ้าจบไปแล้วอ่ะต้องคิดถึงโรงเรียนแน่เลยวะ
เฮ้ยมึงจำได้ป่ะ ที่เรามาโรงเรียนทุกเช้าเราเข้าแถวไม่เคยทันกันเลย
อย่าใช้คำว่าเราเลย มึงคนเดียวเลยครับ บอยครับ
กูไม่เคยมาสายเว้ย
ไม่เคยเหมือนกันมาตลอด
โอ้ไม่มีใครเคยมาสายเลยครับ
โอ้โหสำคัญตัวเอง
มีแต่กูเหรอ เออว่ะ
มึงเลย
เซ็งว่ะ
เฮ้ยลีลาเต้นกี่ทีก็ไม่เคยผ่านเลยว่ะ
เออจริงมันโคตรยากอ่ะ
เออจริง
แม่งปิดเทอมนี่กูแม่งได้มาเก็บขยะลอกท่อบำเพ็ญประโยชน์แน่อะ
อ้าว
มึงอะผ่านปะ
อันนี้ก็ผ่านคนเดียวเหรอเนี่ย
มึงผ่านเหรอ
เอออ้าว
หน้าอย่างมึงเนี่ยนะ
ไอ้เชี่ยกูตั้งใจเรียนด้วย
เรื่องสัตว์อ่ะ
เสือกสัตว์อะ
เฮ้ยต้องคิดถึงแน่เลยอ่ะเวลาแบบโดดเรียนมานั่งข้างหนามบอลอ่ะนั่งเมาส์กันอะ
เออเฮ้ยวันนี้อยากเล่นไพ่อ่ะเล่นไหม
เออได้ได้ได้
ข้างหนามบอล
ชายไม่อยู่เล่นไม่ได้เจ้ามืออะ
เออน่าดีต้องรออีชายมา
เฮ้ย กูว่าตอนเที่ยงกูจะไม่เตะบอลกับเพื่อนที่โรงเรียนแล้วว่ะ คิดถึงเพื่อนแน่เลย
ถ้าเราคิดถึงกันแล้วทำไงอ่ะ
เรานัดเพื่อนมาเจอกันไหมอ่ะ
เฮ้ยวันไหนดีวะ
สิบสอง ตุลาคมนี้
เจอกันที่
โรงแรมเชียงใหม่ออคิด
กับงาน
WERUN Reunion
We Run Reunion When
We Grow Up แล้วเจอกันนะเพื่อนๆ บ๊ายบาย
บอลเปล่า เออมาอยากเล่นป่ะเฮ้ยไปก่อนนะ
เออโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย